บริการมาเดือดก็เลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
พ่อท็อปให้แล้วนะพ่อท็อปให้รางวัลลูกสาวแล้ว เดี๋ยว วันนี้จะทำลูกหัวใจสวย
ก็ทำหัวใจ
อืม
สวัสดีด้วยนะคะ
โอ้ย
แต่ละชุดแม่ แทบช็อก
แอดมินสารระเบิดโจเลย
เดี๋ยวตกลงเราจะถ่ายอุ้งอิงหรือถ่ายนาโนเนี่ย นาโนมาแรงมากเลย
นาโนแปลว่าเล็กนะ
แต่อันนี้ใหญ่มาก อันนี้ไม่เลย เดี๋ยวพอดีอ่ะ เสียนนท์จะให้ไปดูไฟหน่อยนะ เป็นช่างไฟไม่ใช่เหรอ
ช่างไฟเนี่ยกำลังจบปวสใช่ไหม
ปวชช่างไฟ
ปวชช่างไฟ
ดูถูกสร้างแม่นานแค่เราจบทางไม่คือกัน
อ้าว
บอสโจก็จบช่างไฟดิ
พี่เลีย
แมน
เอาขวด
แต่ว่าอันนี้บอสโจแล้วก็จบช่างไฟแต่ว่าขวบวกช็อตแล้วแต่อันนี้ขวาลบช็อตแล้วเนี่ย ใครขึ้นใครขึ้น
อลิส อลิส สวยมากเลย
ติ๊งลิงติ๊งลิงติ๊งลิง
มาเตะปากขาบนตัดกำลังคุยอันนั้นอลิสอันนี้อะไรนี่อะไรอะไร อะไร อะไร อะไร
อะไรไม่รู้
ยังไม่รู้
อันนี้อลิสค่ะ
ทำบ่าวศูนย์ประกันนะครับ
วันแรก
นี่กลุ่มปิดนำเนื้อครับ 1,119 บาทนะครับเหมา3,333ครับ เหมา6วันรวด666 บาทครับ
อีลาหันมาซื้อ
ซี่หงเจง แล้วนะ
มาไม่ถึงเลยใช่ไหม จางจางมาถ่ายคลิปจาง พ่อเอก
ก็จะบอกที่หลังบอกไว้แต่
ไม่หันตกเด้อว่านั่นก็ไม่ได้แสดงหนีไปไกลๆเลยฝนน่ะ
เออ ต้องยังสั้นต้องบอกไว้ก่อน ให้ได้เรียนดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ
อุตส่าห์มาอุตส่าห์มาลองเพลงสิมีโอ๊ยพัดไปแล้ว
เออ
พัดไปเลย พัดนี้แม่ นี่นี่นี่ อันนี้บอกหน่อยอย่าตก เอามาสโลปิงปิง
<laughs>
มันแมนบ่ล่ะลูก แต่ว่ามีบัตรแข็งเนี่ยจ้ะ บ่ได้
แม่จ้ะบัตรแข็งวันที่1พฤศจิกา
โอ้ใครอยากร่วมทำบุญ นะครับกับพ่อเอกแม่หน่อยน้องหญิงเนาะวัดหนองคูมาหน้างานทำบุญได้เลยแล้วก็รับบัตรแข็งชมหมอลำได้เลย ครับบัตรราคาเท่าไหร่พ่อเอก
ขายเยอะแน่ด้วย120
120เท่านั้นเองนะครับเป็นบัตรที่ระลึกความบ่
ลุ้นรางวัลได้ด้วยไม่ต้องไปถึงหน้างานบัตรแข็งนี่เสียใจด้วยได้รางวัลต่างหากจับรางวัลต่างหากแล้วก็ไม่มีหมดเวลาไม่มีสละสิทธิ์ได้
อ๋อ เป็นรางวัลอะไรเราพอจะแง้มได้ไหมรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้กำลังสงสัยอยู่ พ่อบอกฮันเด
อ๋อ
บอกฮันเดบอกว่ามีทอง
คุ้มค่าแท้แน่นอนนะครับ
ไปแล้วไปแล้ว
มาตอบไปลุ้นหนางาน
หรือว่าพี่น้องก็สะดวกมาหนางาน
บ่มาเพิ่งเห็นหน้าที่หลังไม่กัน โอ้ผมเดี๋ยวผม
อุ้ยน้องอะไรก็จะหัก
ร้านกำนันเกต
เบิ่ง
มือวานเนี่ย ที่ว่าหมอวัดแข็งจะได้องค์หญิงทวงมาไล่อยู่เนี่ยเปิดผมก็ไม่เห็นมาไล่ พ่อก็ไม่เห็นมาไล่หลาน ก็เลยบอกว่าให้พ่อใส่หนีไฟกับเคียงเสียงเพื่อนเลี้ยวก็เดินลูกเอ้ย
ปานใดเนาะ
เออ
พ่อสิให้ลูกอยากเทื่อ
ไว้นี่แหละเนาะพ่อกำลัง
ให้จักหลานเนาะ
โอ้ ไม่ได้หลายๆเด้อยังได้ให้วิ่งจากล้านหนึงเนี่ยว่า
ขอจัก10 ล้านได้บ่
ปีนี้เห็นปะ
ปีนี้
ปีนี้ สาธุ
ไอ้พอนนท์มีเงินหลายๆพ่อได้ให้หลานจะ10 ล้าน
มือก็ดี แต่ว่ามือนี้ชวดแล้วล่ะพ่อซื้อ25ออก59
อุ๋งอิงนี่คนที่เจ้าของเงินอุ๋งอิงมันไปแล้วยังมันค่ะ
ไปแล้วมีแกล้งแล้ว
แจ้งแล้วแจ้งแล้วแจ้งแล้ว
ไปแล้วไปแล้วมันหลาย
แจ้งแล้ว
อันแต่เมื่อวานมันก็แจ้งอยู่เลยค่ะ
วันนี้แดดคักๆเลย ตกเหมือนหูเหมือนตาอยู่
พ่อเอกท่องคาถาเนี่ย
ยังก่อน ยังก่อนมังสโลยังก่อน
มันสโลว์ปิ๊งปิ๊งน่ะมันค่ายมันแกล้งหลาน
แกล้งล่ะ
เอาเริ่มกลุ่มปิดครับ6 วัน666 บาทเริ่มมื้อนี้เลยพี่น้องของคุ้มเลยครับ รายวัน119 บาทเท่านั้นเอง ที่เดิมมันใครเดิมครับที่สาวน้อยเป็นแฟน ครับ
เอ้ามาเที่ยวคนนี้นะมาเขาก็ไม่ถ่าย
ผู้ใด
ขนมบอกมันราคาหลาย
เดี๋ยว มันว่ามันนี่ลาฟังว่าเป็นอย่างเขาจะก็บ่มาถ่ายรูปจ้ะ
มือตั้งท่าเฝ้าๆมาเรื่อยๆ
ขี่เลยงานไปพร้อมด้วยจ้ะ
ไปพูดอ่ะกลับรถยากจริงอย่างหนึ่ง
ไปกลับที่โรงพัก
ปีกายนี่มันยังเป็นขีดินอยู่ดิ รวมด้วยงานนี้ที่เราเซอร์ไพรส์รถพีเพชรสหรัฐจำได้ไหม
จำได้ค่ะหมูเขามาก
เมียนแล้วตรงนี้เป็นขีดตมหมด ย้ำมือแรงคนเต็มอยู่นี่กันตอนแสดง
งานที่มาเซอร์ไพรส์เมื่อวานไอ้เฮ็ดน่ะ
เมน ที่ว่าเอารถให้เราหนึ่ง อู้แอดมินไหม ทักทายเป็นภาษาแอดมิน
น้องทักทายเป็นภาษาแอดมิน
แอดมินชื่อปันปัน น้องอะไรนะครับ ต้องมุมดี อันนี้ได้ยังเก่าแล้วนะ ยังพอจะมีแอดมินมีแอดมินดีนี่แหละ
แล้วก็ได้บอกใครว่าล่ะ อะไรครับเนี่ย ยังเอามาเดียว โอ้
อุ้ย อุ้ย
บอกไป
วันที่แล้วซื้อยังก่อนจ้าซื้อเลขตัวใดก่อน วันนี้
ไม่ซื้อ รอดไปมันว่าจ้ะ โอ้ย นึกว่าจะสิมาลง คนคิดฮอดล่ะมันน้ำตาถามหา มาทางนี้คนกับตั้ง โอ้ยเอาเดียวเฮ็ดดีๆเด้
เดี๋ยวไม่ยิ้มหน้าหวานเลย
กล้องเข้ามากล้องหนึ่งลงกล้องหนึ่ง